ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมาถึง อี พี ที่สี่แล้วเนาะ ในเรื่องของเคมีอินทรีย์ นะครับ ตรง อี พี ที่สี่เนี่ย มันจะเป็นสมบัติของแอลเคนนะ สมบัติของแอลเคน สมบัติ ของ แอลเคน สมบัติของแอลเคนตัวนี้ครับ จะมีหลักๆนะที่เด็กๆจะต้องจำให้ได้นะครับ ต้องจำให้ได้มีอยู่ประมาณสัก ห้า หก เจ็ด แปด ข้อที่สำคัญ ซึ่งสมบัติของแอลเคนข้อที่หนึ่งเขาได้บอกไว้ว่า จะไม่เนี้ยเอาแอลเคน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 คือพันธะ เดี่ยว พันธะเดี่ยวแบบ อิ่มตัว นะ พันธะเดี่ยวเป็นประเภทอิ่มตัวนะครับ ทีนี้คุณสมบัติของมันข้อที่หนึ่งก็คือ มีสามสถานะ สามสถานะ โดยที่เด็กๆจะต้องจำว่า C น้อย C น้อยจะเป็นแก๊ส C น้อย C หนึ่งถึง C สี่ เนี่ย จะมีสถานะเป็นแก๊ส ถ้า C สี่ ถึง C ห้า C ห้า ถึง C สิบเจ็ด จะเป็นของเหลว ส่วนถ้า C สิบเจ็ด ขึ้นไปเนี่ย มันจะอยู่ในรูปของแข็ง ประมาณนี้ครับ มันต้องเขียนว่า สิบแปด สิ สิบแปด ขึ้นไปเนี่ย จะอยู่ในของแข็ง ของแข็งไม่ใช่แก๊ส โอ้ย เบลออีกแล้ว ของแข็ง จำให้ดีเนาะ นี่คือกฎ นี่คือคุณสมบัติข้อที่หนึ่ง สมบัติข้อที่สองของมันก็คือ แอลเคนเป็นโมเลกุลไม่มีขั้ว ไม่มีขั้ว จะละลาย ละลาย ในไม่มีขั้วเหมือนกัน จำไว้นะ แอลเคนเป็นสารประเภทไม่มีขั้ว ไม่มีขั้วนะครับ ทีนี้เขาบอกว่า มันไม่มีขั้วนะ ถ้าไม่มีขั้วแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันจะเป็นแรง วานเดอร์วาลนะ แรง ดึงดูด ระหว่างขั้ว เป็นแรง แวน เดอร์วาล ครับ นี่คือข้อที่สอง เอาครูแล้วมันดูยังไงอะว่าอะไรแรงคือแรงวันเดอร์วาล แรงวันเดอร์วาลคือแรงยึดเหนี่ยวที่สามารถบอกได้ว่า ถ้ามันขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ ดูด ดี เดือดสูง ประมาณนี้ ขนาดใหญ่ส่งผลให้ดูดดี ส่งผลให้จุดเดือดมันสูง ข้อที่สามเขาบอกไว้ว่า ถ้าขนาดใหญ่ขึ้น อ่ะ เหมือนข้อที่สองอะ ขนาดใหญ่ขึ้น ขนาดใหญ่ขึ้น แรง แวนเดอร์วาล มากขึ้น จุดเดือดก็จะสูงขึ้น จุดเดือดสูงขึ้น ข้อที่สี่ แอลเคนไม่มีขั้ว ไม่มีขั้ว ไม่ละลายน้ำ แต่จะละลาย ไม่ละลายน้ำ แต่จะละลายในสารประเภทเดียวกัน คือสารที่ไม่มีขั้วเหมือนกัน ละลายในสารประเภทเดียวกัน ก็คือไม่มีขั้วเหมือนกัน เหมือนกัน ข้อที่ห้า เขาบอกไว้ว่า แอลเคนทุกชนิดลอยน้ำได้ แอลเคนทุกชนิดลอยน้ำ เหตุผลที่มันลอยน้ำก็คือ ความหนาแน่น น้อยกว่าน้ำ ข้อที่หก เกิดปฏิกิริยาแทนที่ หมู่เจ็ดแทนที่ไฮโดรเจน เออ เดี๋ยวจะได้ทำตัวนี้ ข้อที่เจ็ด ติดไฟไม่มีเขม่าเลย จำไม่ดีครับ อันนี้ชอบออกข้อสอบ ติดไฟไม่มีเขม่าเลย ข้อที่แปด เดี๋ยวนี้จะมีสรุปตารางให้นะนี่ สองข้อนี้ ข้อที่แปด ไม่ฟอกสีโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต ไม่ฟอกสีโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต หรือไม่ฟอกสี ด่างทับทิมนั่นเอง อันนี้คือคุณสมบัติของมันนะ ถ้าเราว่างๆเราก็เขียนแล้วเราก็สรุปเป็นลายมือตัวเองสวยๆนะครับ อีกรอบหนึ่ง ถ้าฟังไม่ทันก็รีกลับมาฟังได้เนาะ ตัวนี้มันเป็นวิดีโอนะครับ ทีนี้หลังจากสมบัติเสร็จปุ๊บ ต่อไปก็จะเป็นการเตรียม การเตรียม การเตรียมหรือการสร้างนั่นแหละ การเตรียม แอลเคน การเตรียมแอลเคนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ การเตรียมแอลเคน ครั้งแรกคือ ประเภทแรก หรือมัน มันไม่จำเป็นหรอกว่ามันจะต้องใส่ประเภทที่หนึ่งประเภทที่สอง คือแบบแรกก็ได้อะพูดว่าเป็นแบบแรก แบบแรกตัวนี้ฮะ คาร์บอนที่เป็นพันธะคู่ ตัวนี้มันจะมีชื่อหมู่แล้วนะ ตรงนี้มันจะเป็นแอลคีน เราเอาแอลคีนครับ ที่เป็นพันธะคู่เนี่ย เอาไฮโดรเจนไปยัดใส่ เอาไฮโดรเจนไปยัดใส่ โดยที่มีแพลทินัม ตรงนี้เป็นตัวเร่ง เป็นตัวเร่ง ทำให้มันได้หน้าตาแบบนี้ครับ อันนี้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเพิ่มไฮโดรเจนเข้าไป นี่ครับ นี่คือไฮโดรเจนที่ เติมเข้าไปในพันธะคู่ตรงนี้ครับ เหมือนตัดพันธะออกแล้วก็เอาไฮโดรเจนเสียบเสียบประมาณนี้ครับผม นี่คือแบบแรก ถ้าอันที่สองก็คือหนูดูให้ดี ใส่พันธะสาม แบบนี้ครับ นี่คืออันเดิม เพิ่มเติมคือสังเกตว่ามันมี ข้างบนที่เติมได้ แล้วก็มันมีข้างล่างที่เติมได้ เราเลยต้องใช้ สอง เอช สอง เติมเข้าไป ตอนนี้ก็ใช้เป็นแพลทินัมเป็นตัวเร่งเหมือนเดิม หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือแบบเดิมๆก่อน พันธะที่ถูกตัด ก็เปลี่ยนมันเป็นไฮโดรเจนเข้า ไฮโดรเจนเข้า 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 นี่ครับ จากสองพันธะเนี่ย สองบนกับสอง จากบนและล่างประมาณนี้ครับ นี่คือประเภทแรก เตรียมจากการเติม อันต่อไปก็เป็นจากการเติมหมดเลยฮะ นะครับ มันมีอยู่หลักๆก็อันเดียวครับ คือการเติม ดังนั้น ดังนั้นหลักๆของการเติมนะลูก การเติม คือ ตัดแขน สอง สาม ออก เอา H เสียบใส่ ทำให้เห็นภาพมากขึ้นคือ นี่คือพันธะคู่ เวลาทำให้หนูตัดออก ตัดตรงนี้ตัดชิง แล้วแขนตัวนี้กลับมา เอาแขนตัวนี้กลับมา หน้าตามันจะได้เป็นแบบนี้ หน้าตามันจะได้เป็นแบบนี้ แล้วทีนี้หนูอย่าลืมหนูบวกไฮโดรเจนเข้าไปถูกไหม ไฮโดรเจนก็จะเชื่อมไฮโดรเจนแบบนี้ ก็ตัดไฮโดรเจนปั๊บ แล้วแขนตัวนี้มาต่อตรงนี้ เอาแขนตัวนี้มาต่อตรงนี้ มันก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ แบบนี้ครับ หน้าตา แบบนี้เลย ดังนั้นจำให้ดีนะ การเตรียมหมดแล้ว ต่อไป ก็จะเป็นปฏิกิริยาที่มันสำคัญนะ อันนี้คือการเตรียม ต่อไปคือปฏิกิริยาครับ ทำใหญ่ขึ้นก่อน ปฏิกิริยาของแอลเคน ตอนต้นเป็นสมบัติ ตอนกลางเป็นการเตรียม ตอนท้ายเป็นปฏิกิริยาของแอลเคน หนูต้องดูให้ดีนะครับ ปฏิกิริยาแรกคือปฏิกิริยาแทนที่ แทนที่ไฮโดรเจนด้วยหมู่เจ็ด Example เอา ซี เอช สาม ซี เอช สาม ซี เอช พูดผิด ซี เอช สอง ซี เอช สาม จะเอา จะเอา ซี แอล เติมใส่ มันจะต้องมีแสง จำให้ดีนะหนีชอบออก จะต้องมีแสงเป็นตัวกระตุ้น ตัวกระตุ้น หรือตัวเร่ง เร่งให้เกิดการแทนที่ จำให้ดีนะ นี่คือตัวกระตุ้นนะ แสง กระตุ้นให้กลายเป็นแบบนี้ ซี เอช สาม ซี เอช ซี แอล ซี เอช สาม แบบนี้ ครูครู มันทำไมถึงต้องไปเข้าตรงกลางอ่ะ อ่ะ ก่อนที่จะไปถึงข้อตรงกลางหนูจำตรงนี้นะ การแทนที่จะเกิดกรดออกมาเสมอ การแทนที่จะเกิดกรดเสมอ ซึ่งตัวนี้เราจะเรียกว่ากรดไฮโดรคลอริกหรือกรดเกลือ ทีนี้มาดูเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเข้าตรงกลาง ทำไม เอาเขียนภาพให้มันชัดเจนขึ้น ดูให้ดีนะ จะเขียนให้มันชัดเจนขึ้นแล้วนะ โดยใช้อันนี้ ใช้เป็นสีนี้ ซี เอช สาม ตัวนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ ซี เอช สอง แล้วก็ ซี เอช สาม แบบนี้ ทีนี้หนูจะต้องเลือนลางในหัวหนูในเรื่องเรื่องคือเรื่องหนึ่งก็คือชนิดของคาร์บอน ประเภทที่หนึ่ง อันนี้เป็นประเภทที่สอง นี่ประเภทที่หนึ่ง เพราะว่ารอบตัวมันมีคาร์บอนอยู่ตัวหนึ่ง รอบตัวมันมีคาร์บอนอยู่สองตัว รอบตัวมันมีคาร์บอนตัวหนึ่ง และตัวนี้เป็นประเภทที่สอง เมื่อเป็นประเภทที่สองเสร็จปุ๊บจำไว้ตัวหนึ่งลูก ตัวที่เข้าไปแทนที่ครับ จะเข้าประเภทของคาร์บอนที่มากๆ จะเข้าประเภทสูง เออ จะเข้าประเภทสูง จำไว้นี่นะ จะเข้าประเภทสูง ซึ่งในที่นี้มันก็จะเข้าตัวนี้แน่นอน มันจะเข้าบนหรือเข้าล่างก็ได้ จะเข้าบนหรือเข้าล่างก็ได้ นี่คือทริคในการดูนะ มันเลยเข้าตัวที่สองของเราตัวนี้ เพราะมันเป็นประเภทที่สอง เอาไว้เท่านี้นะ ส่วนรายละเอียดการเข้ายังไงไปยังไงค่อยไปเรียนในม.ปริญญาตรีแล้วกัน เพราะว่าม.หกน่าจะเรียนแค่นี้ เหมือนว่ามันเข้าตรงไหน มันเข้าตรงไหน จะเข้าตรงไหนนะ อะไรประมาณนี้ครับ โอเค นี่คือการแทนที่เนาะ ต่อไปการเผาไหม้ อันนี้ก็เป็นพระเอกเหมือนกันลูก เพราะว่าหนูจะได้แบบหัดดุลสมการ อันนี้คือจะย้ำให้เนาะ การเผาไหม้ครับ หัวข้อที่สอง การที่สองก็คือการเผาไหม้ ซึ่งการเผาไหม้เนี่ย จำให้ดีนะ ต้องบวก O ห้อยสองเสมอ เพราะการเผาไหม้ทุกชนิดจะต้องมีออกซิเจน ไม่งั้นมันไม่เผาไหม้นะครับ อันนี้คือเผาไหม้ตามธรรมชาตินะครับ ทีนี้การเผาไหม้ เช่น หนูจะต้องเขียนตัวแรกเขียนเป็นแอลเคน แอลเคนจะต้องบวกกับออกซิเจนเสมอ เกิดเป็นผลผลิต ซี โอ ทู บวก เอช ทู โอ เสมอ แบบนี้เสมอเลยนะ ซึ่งสูตรของมันก็คือ มีสูตรด้วยนะ มีสูตรด้วยนะ สูตรของ ซี เอ็น ของ แอลเคน คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง สูตรเลขด้านหน้า O เวลาดุลสมการ มันจะได้เป็น สาม เอ็น บวกหนึ่ง ส่วนสอง O ห้อยสอง กลายเป็น เอ็น ซี โอ ทู บวกกับ N บวกหนึ่ง เอช ทู โอ นี่คือสูตรเมื่อ เมื่อ N คือจำนวนคาร์บอนของแอลเคน ครูครับครูครับไม่จำสูตรได้ไหมไม่จำสูตรก็ได้ครับดุลสมการธรรมดาธรรมดาไปเลย เดี๋ยวทำให้เห็นภาพครับ อ่ะลองตัวแรก ซี สาม เอช แปด บวกกับออกซิเจนทั้งหมด ซี สาม เด้อ สามคูณสามบวกหนึ่งส่วนสอง โอ ทู กลายเป็น สาม สาม ซี โอ ทู บวกสามบวกหนึ่ง เอช ทู โอ ก็จะได้สมการที่ดูมาเป็น ซี สาม เอช แปด บวก สาม สาม เป็น เก้า เก้า บวก หนึ่ง เป็น สิบ สิบ ส่วนสอง เหลือ ห้า โอ ทู กลายเป็น สาม ซี โอ ทู บวกกับ สี่ เอช ทู โอ วิธีการเช็คเวลาดุลสมการก็คือเช็คธาตุ คาร์บอนมีสาม คาร์บอนฝั่งนี้มีสามผ่าน ไฮโดรเจนมีแปด ไฮโดรเจนฝั่งนี้มีแปด ครูคะทำไมถึงมีแปด เวลานับนะลูกหนูจะต้องเอาเลขห้อยเข้ามาด้วย เลขห้อยตัวนี้ครับ สองคูณสี่เป็นแปด ประมาณนี้ครับ ทีนี้มาดู O ออกซิเจน O ออกซิเจนตัวด้านหน้ามีค่าเท่ากับ สิบ ตัวด้านหลังก็คือหนูจะต้องเอาสามนะ สามไปคูณกับสองตัวนี้ O ออกซิเจนตรงนี้เท่ากับหกตัว สี่ไปคูณหนึ่ง อันนี้มันห้อยหนึ่งนะ เท่ากับสี่ตัว ดังนั้นหกบวกสี่รวมกันเป็น สิบตัว เท่ากับ O ออกซิเจน ดังนั้นฝั่งนี้มี O เท่ากับสิบแล้ว ก็เท่ากัน อันนี้มันก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง ครูถ้าไม่ใช้สูตรได้ไหม มีวิธีที่ไม่ใช้สูตรไหม มีครับ เดี๋ยวหนูดูอันต่อไปนะ เดี๋ยวทำให้ดู การดุลสมการแบบไม่ใช้สูตรครับ ลองดูข้อเมื่อกี้นะ ไอ้สูตร ซี สาม เมื่อกี้นะ ซี สาม เอช แปด บวกออกซิเจน กลายเป็น ซี โอ ทู บวก เอช ทู โอ อันดับแรกของเราครูจะใส่ตัวนี้ฮะ ครูจะใส่คาร์บอนครับ คาร์บอนฝั่งนี้มีสามครับ ดังนั้นตัวนี้มีหนึ่งก็เลยเติมเลขสามใส่ด้านหน้า ทีนี้ตัวที่สองครับ ตัวที่ติดอยู่กับคาร์บอนฝั่งนี้คือไฮโดรเจน มีทั้งหมดแปด แต่อันนี้มีไฮโดรเจนเท่ากับสอง เลยเติมเลขสี่เข้าไป และทีนี้เช็ค O ครับ O สาม สอง เป็นหก สี่ หนึ่ง เป็นสี่ หก บวกสี่ กลายเป็นสิบ ดังนั้นตอนนี้ก็เลยเติมเลขห้า เพราะห้าคูณสองกลายเป็นสิบ นี่คือการดุลสมการแบบไม่ได้ใช้สูตร ทีนี้ลองดุลสมการต่อไปให้หนูดู ซี สี่ เอช สิบ บวก บวกกับ O ออกซิเจนกลายเป็น ซี โอ ทู บวก เอช ทู โอ จะใช้สูตรหรือไม่ใช้สูตรก็ได้นะ คำตอบมันได้เหมือนกัน ข้อนี้ครับครูจะเติมแบบนี้ลงไป เติม C เป็น สี่ ก่อนเลย เพราะ C ฝั่งนี้มี สี่ ตัว เติม สี่ นำหน้า ไฮโดรเจนมี สิบ ดังนั้นตรงนี้เติม ห้า เพราะ ห้า คูณ สอง กลายเป็น สิบ ทีนี้ O ออกซิเจน สี่ สอง เป็น แปด ห้า หนึ่ง เป็น ห้า แปด บวก ห้า กลายเป็น สิบสาม แต่ฝั่งนี้มี สอง ก็เลยเติมเป็น หกจุดห้า เข้าไป หกจุดห้า คูณ สอง ก็กลายเป็น สิบสาม แบบนี้ หรือถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นทศนิยมเราก็เขียนใหม่กลายเป็น สอง คูณ สอง ทั้งหมดนะ สอง ซี สี่ เอช สิบ บวก สิบสาม โอ ทู กลายเป็น แปด ซี โอ ทู บวก สิบ เอช ทู โอ เพราะเวลาเราทำก็คือถ้าเราคูณ สอง ก็ต้องคูณทั้งหมดเลย คูณทั้งสมการนะครับ ดอกจันไว้นะ ถ้าคูณให้คูณทั้งหมด ถ้าคูณให้คูณทั้งหมด ครับผม ถ้าคูณให้คูณทั้งหมด แค่นี้เอง การดุลสมการไม่ได้ยากเลยเนาะ ดังนั้นเด็กๆดูครบเสร็จหมดแล้วนะ หมายถึงเสร็จหมด อี พี หนึ่ง ถึง อี พี ที่สี่ มันจะเป็นเบื้องต้นสำหรับแอลเคน เมื่อเป็นเบื้องต้นสำหรับแอลเคนเสร็จปุ๊บ หนูทำการสรุปเอง เคลียร์ความเข้าใจเอง แล้วถ้าเคลียร์ความเข้าใจเอง เข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไง เดี๋ยวรอไปดูใน อี พี ที่ห้า ที่ครูจะพาสรุปทั้งหมดในภาพรวมว่าหนูจะต้องจำอะไรให้แม่นๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของแอลเคน และต้องเน้นตรงไหนบ้าง และครูก็จะมีตัวอย่างโจทย์ให้ โดยตัวอย่างโจทย์ให้ครูจะแปะ แปะลิงก์ดาวน์โหลดเอกสารไว้ด้านใต้คลิปวิดีโอ เพื่อให้หนูไปดาวน์โหลดแล้วสามารถมาเรียนได้นะครับ ดังนั้นถ้าหนูดูวิดีโอนี้เสร็จดูครบ ฝากกดไลค์ให้หน่อยได้ไหม หรือถ้ากดติดตามเลยก็ยิ่งดี อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้ครูหน่อย ถึงครูจะสอนและลายมือไม่สวย ก็อย่าไปมองลายมือเลย ให้มองที่ความรู้ที่จะเอาให้ ครูการันตีเลยว่าเรียนกับครูทุก อี พี เรียนไปเรื่อยๆ หนูได้เกรดสี่เคมีอินทรีย์แน่นอน เพราะครูไม่เน้นสวยหรูอะ เน้นความเข้าใจและของจริง แล้วไปเจอกันใหม่ใน อี พี ที่ห้า บ๊ายบาย